โอ้ ยังไม่หยุดตกเลยเนี่ย ทำงานก็ไม่ได้
หาเรื่องเทวดา
เออ ไม่พอจะแฉะก็ไม่แฉะ อันนี้แบบปรอยๆ ไปเรื่อย แดดจะส่อง
ผมทำงานของผมได้
แดดก็ส่อง โอ้ แดด ฝนก็ริน
เห็นนกกระจอกไหม
ฮะ
เห็นนกกระจอกไหม
นกกระจอกมันไม่เข้ารังนะ ฝนตกแดดออก นกกระจอกมันยังไม่เข้ารังเนี่ย <laughs> โอ้ อันนี้ฝรั่ง ฝรั่งขี้นก นกมากินแล้ว ฝนตกดินพอรำคาญ ทำงานไม่ได้